เอามาเบิ่งเปิดไฟเบิ่งแล้วนี่เห็นเป็นเลขแล้ว
ใส่มา
เออเปิดได้ทั้งแม่น
เจ้าจะบีบเจ้ามันแห้งอันนี้นี่ตัวสามบ่ตัวนี้มานี่นะ
เออสาม
นี่สามตัวนี้อันนี้ตัวนี้ป้าเห็นเป็นเก้าตัวนี้ตัวนี้ป้าเห็นเป็น
เบิ่ง
หนูเห็นเป็น
สามนี่
ทางนี้ก็เป็นสามเนี่ย
เก้า
นี่
เก้าหนูเห็น
เป็นสามเป็นห้า
นี่สามนี่สามเก้า
เป็นเก้าสี่กับป้านั่น
มันมันเริ่มบ่พอคันจังสิเป็นสี่นี่คันมันยามมันแบบท้องเขานี่เป็นสี่นี่แต่ว่าคันมันพองน่ะมันต่อกันเป็นสาม
หนูหนูเห็นนี่
ตัวนั้นเป็นสาม
เห็นเก้าเห็นสามเห็นสี่เห็นบ่
อืมจับใส่ออกออกปล่อยมันพองอยู่ในคุก่อนหรือไม่มันพองๆจักหน่อยก่อน
โอ้บ่ฟ้องดอกซ้ำนี่ล่ะ
เออ
ตัวน้อยๆนะ
มันเจ้าจับมันแห้งมันบ่ปุ่งท้องอ่ะนะ
ที่แรกข้อยบ่ได้ถ่ายข้อยก็ลืมกดถ่าย
ออกออกออก
จับได้มาก็ออกออกออกว่าซั่นให้มาเบิ่งนำกันเพิ่นเห็นเลขเก้าครับเลขเก้าเลขสามก็ยังเป็นเลขเจ็ดครับเบิ่งทางนี้ก็คล้ายๆเลขเจ็ดเนาะ
แล้วไปห้องก็ป้าปั้นกับกันอะไรป้าก็แล้วแล้ว
เก้าเลขสามเลขเจ็ดครับกับเลขสี่กันไว้เลขสี่
ตัวกัน
โอ้ยกล้องกับบ่ซูมครับหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ดอก
มือนี้แหละเพิ่นมาให้เอาครอบแล้วนี่
นี่ละซื้อตัวนี้ละสิได้โทรศัพท์ใหม่ครับเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าชัดกว่าหมู่ครับจากที่เบิ่งนำกันว่าเพิ่นว่าสั่นละ
เก้ากับสาม
เก้ากับสามนั่นชัด
ครับ
คล้ายๆเจ็ดครับคล้ายๆหนึ่งเจ็ด
คนเพิ่มหน่อยเป็นผู้เนี่ยเด็กหนึ่งสองศูนย์มือ
เก้าสามเก้า
เจาะมือเจ้าน่ะ
เจ็ดหนึ่งสามสามหยังก่อสามเก้าสาม
เออสามเก้าสาม
นว่าสามเก้าสามมันครับเลขสามตัวสามเก้าเจ็ดนะกำลังนั่งกินข้าวอยู่เพิ่นเต้นเขามาหาครับบัดนี้ก็สิได้ปล่อยมันไปแล้วครับไปออกออกออกครับเบิ่งแล้วครับชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับเก้าสามเก้าสามเก้าเก้าห้าเก้าเจ็ดนี่แหละครับสามตัวกันไว้สี่ครับตัวนึงก็ยังเห็นว่าคล้ายๆเป็นสี่ล่ะเก้าสี่ครับเก้าสี่สามสี่ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆครับสวัสดี